สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูพี่แอร์อีกแล้วใน Aksorn on learn นะคะ วันนี้เราอยู่ในรายวิชาสังคมศึกษาระดับชั้นป.3 ค่ะ อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ เท่าไหร่คะ ที่ 1 เหมือนเดิมนะคะ ในเรื่องของศาสนาน่ารู้และยังอยู่ในบทที่ 2 เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของหลักธรรมสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ สำหรับพุทธศาสนิกชนนะคะ เรามีอยู่อีกหนึ่งบทบาทนะคะ ก็คือการศึกษาหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเพื่ออะไรคะ เพื่อจะได้นำไปใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ซึ่งหลักธรรมคำสอนเนี่ยก็จะถูกรวบรวมไว้ในพระไตรปิฎกซึ่งเราเรียนกันมาแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ แต่การที่เราจะศึกษาหลักธรรมได้อย่างเข้าใจถ่องแท้เนี่ยแล้วก็นำไปใช้ปฏิบัติได้จริง เราควรที่จะเริ่มต้นด้วยความศรัทธานะคะ ซึ่งศรัทธาแรกที่เราพูดถึงก็คือในเรื่องของศรัทธาเกี่ยวกับพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อันนี้ย้อนจากคลิปที่แล้วนะคะ ยังจำกันได้ไหมคะ คราวนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหาของเรา วันนี้เราจะศึกษาเกี่ยวกับในเรื่องของโอวาท 3 ค่ะ โอวาท 3 มีเรื่องของอะไรบ้างคะ ละเว้นการทำความชั่ว ทำแต่ความดี แล้วก็การทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ค่ะ ซึ่งโอวาท 3 ในแต่ละข้อนะคะ ก็ถือว่าเป็นแก่นที่ทำให้เราเกิดความเข้าใจได้ง่ายว่าเราเองนั้นจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรนะคะ ถึงจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี และก็เพื่อให้ง่ายต่อการปฏิบัติตนให้สอดคล้องกับหลักธรรมโอวาท 3 นะคะ เราเลยจำเป็นต้องอาศัยหลักธรรมย่อยๆนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติด้วย ซึ่งหลักธรรมย่อยๆที่เรานำมาเนี่ย ให้บรรลุถึงหลักธรรมโอวาท 3 ก็มีอยู่มากเลย แต่ว่าในระดับชั้นป.3 นะคะ เราจะศึกษาเรียนรู้หลักธรรมย่อยๆ และก็การปฏิบัติตนดังนี้นะคะ โอวาท 3 นะคะ โอวาท 3 นะคะ จะมีในเรื่องของ การละเว้นทำความชั่วนะคะ มีเรื่องของเบญจศีล ทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นะคะ ทำสมาธิเจริญสตินะคะ แล้วก็เรื่องของการทำความดี ซึ่งจากที่ครูพี่แอร์ได้กล่าวมานะคะ เป็นหลักธรรมแล้วก็แนวปฏิบัติตนเพื่อให้บรรลุถึงหลักธรรมโอวาท 3 นะคะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นได้ว่ามีหลักธรรมที่เราต้องเรียนรู้เนี่ยมากมายเลย ซึ่งบางหลักธรรมนักเรียนก็ได้เคยศึกษามาแล้วในระดับชั้นที่ผ่านมาก็คือป.1 กับป.2 นะคะ ต่อไปนะคะเราจะเข้าศึกษารายละเอียดของแต่ละหลักธรรมกันค่ะ ค่ะในเรื่องของโอวาท 3นะคะข้อแรกที่เราจะเรียนกันก็คือในเรื่องของการละเว้นการทำความชั่วนะคะหลักธรรมในข้อนี้จะทำให้เราเนี่ยห่างไกลจากการทำความชั่วนะคะซึ่งเป็นหลักธรรมง่ายๆนะคะซึ่งเรารู้จักกันดีอยู่แล้วก็ในนามของศีล5หรือว่าเบญจศีลเบญจศีลหรือว่าศีล5มีอยู่ทั้งหมด5ข้อด้วยกันนะคะข้อแรกคืออะไรคะข้อที่1ไม่อะไรเอ่ยไม่ฆ่าสัตว์ นะคะข้อที่2ไม่ลักทรัพย์ ข้อที่3ไม่ประพฤติผิดในกาม ข้อที่4ไม่โกหก ไม่พูดปดนะคะข้อที่5ค่ะข้อสุดท้าย ไม่ดื่มสุราหรือเครื่องดื่มมึนเมาทั้งหลายนะคะศีล5นะคะถือว่าเป็นศีลพื้นฐานที่เราทุกคนเนี่ยพึงที่จะรักษาไว้นะคะซึ่งในงานพิธีสงฆ์ต่างๆนะคะพระสงฆ์ส่วนใหญ่นะคะพระสงฆ์ท่านก็ให้ศีล5แก่พุทธศาสนิกชนซึ่งถ้าเราทุกคนสามารถรักษาเบญจศีลไว้ได้นะคะการรักษาธรรมข้ออื่นๆก็จะทำได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะโอวาท3ข้อต่อไปนะคะก็คือในเรื่องของการทำความดีเมื่อกี้นะคะเราได้ศึกษาในเรื่องของเบญจศีลหรือว่าศีล5ไปแล้วซึ่งถือว่าเป็นข้อห้ามที่ไม่ให้ทำความชั่วนะคะแค่นั้นไม่พอนะคะเราควรที่จะ ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการที่ทำให้เราเนี่ยทำสิ่งที่ดีด้วยก็คือการปฏิบัติตนตามเบญจธรรมนะคะซึ่งถือว่าเป็นหลักธรรมที่ใช้ควบคู่กับเบญจศีลนะคะซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้เราบรรลุธรรมก็คือโอวาท3ข้อนะคะทำแต่ความดีไว้ซึ่งเบญจธรรมหรือว่าธรรม5เนี่ยจะประกอบไปด้วย ข้อที่1นะคะในเรื่องของความมีเมตตากรุณาเมื่อเราไม่ทำร้ายหรือว่าเบียดเบียนผู้อื่นนะคะเราก็ต้องมีความเมตตากรุณาแล้วก็ปรารถนาที่ให้ผู้อื่นเนี่ยมีความสุขนะคะแล้วก็พ้นจากความทุกข์ข้อที่2การประกอบอาชีพสุจริตนะคะอาชีพสุจริตคืออะไรก็คืออาชีพที่ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมและก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่นหรือว่าสังคมด้วยนะคะข้อที่3รักในคู่ครองของตนนะคะยินดีภูมิใจในคู่ครองของตนนะคะไม่ล่วงเกินคู่ครองของผู้อื่นไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดๆทั้งสิ้น ข้อที่4ค่ะมีสัจจะมีสัจจะคืออะไรคะพูดแต่สิ่งที่เป็นความจริงพูดแต่สิ่งที่ดีงามนะคะและก็พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นแล้วก็ต่อส่วนรวมนะคะข้อสุดท้ายก็คือข้อที่5มีสติสัมปชัญญะก็คือการทำอะไรก็ตามแต่นะคะเราต้องรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าเรา กำลังที่จะกระทำสิ่งนั้นนะคะจะได้เตือนตนเองว่าไม่ให้ประมาทนะคะแล้วก็ไม่ไปกระทำสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยตกต่ำลงค่ะเมื่อกี้ครูพี่แอร์ได้บอกไปแล้วนะคะว่าหลักธรรมเบญจธรรมเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างซึ่งเบญจธรรมข้อที่5ก็คือการมีสติสัมปชัญญะนะคะจะเห็นได้ว่าคำสอนของพระพุทธศาสนาเน้นให้เราต้องรู้จักการควบคุมตนเองนะคะเพื่อจะได้ไม่เกิดความประมาทสติสัมปชัญญะมีคำศัพท์อยู่2คำอย่างเมื่อกี้ก็ได้บอกไปแล้วก็คือมีคำว่าสติกับ อะไรคะสัมปชัญญะก็คือการระลึกได้นึกได้ไม่เผลอรู้ตัว รู้ชัดเข้าใจชัดแล้วก็ไม่ลืมตัวที่จะไปทำสิ่งที่ไม่ดีนะคะเด็กๆธรรมะข้อนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่าการไม่มีสติสัมปชัญญะจะทำให้เกิดสิ่งไม่ดีหลายๆอย่างนะคะบางคนนะคะปกติจะเป็นคนที่น่ารักน่าพูดคุยด้วยนะคะแต่ว่าเมื่อเขาทำผิดศีลหรือว่าผิดธรรมนะคะก็คือเมื่อดื่มสุราเข้าไปบางคนก็กลายเป็นคนที่เป็นยังไงคะโมโหร้ายเป็นนักเลงนะคะสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นได้หรือบางคนขาดสติสัมปชัญญะจะเกิดความประมาทบางคนดื่มสุราเข้าไปนะคะประมาทขับรถก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะสร้างความเดือดร้อนให้ทั้งกับตนเองแล้วก็ผู้อื่นด้วยจนรัฐบาลนะคะจะต้องมีนโยบายในเรื่องของอะไรคะเมาไม่ขับเกิดขึ้นให้เราปฏิบัติตนได้ถูกต้องในทุกวันนี้ค่ะ ค่ะโอวาท 3นะคะนอกจากเรื่องของเบญจศีลเบญจธรรมอย่างที่เมื่อกี้เราเรียนกันมาแล้วนะคะยังมีในเรื่องของสังคหวัตถุ4ด้วยสังคหวัตถุ4นะคะเป็นหลักธรรมที่ช่วยให้ผู้คนเนี่ยรู้จักการสงเคราะห์กันและกันนะคะก็คือช่วยยึดเหนี่ยวน้ำใจของผู้อื่นนำไปสู่การผูกไมตรีซึ่งกันและกันนะคะเอื้อเฟื้อเกื้อกูลต่อกันซึ่งเป็นหลักธรรมที่จะทำให้คนที่อยู่ในสังคมเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขนะคะ เราจะเห็นได้ว่าในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะนักเรียนก็จะเห็นผู้คนจำนวนมากในสังคมไทยประพฤติปฏิบัติหลักธรรมข้อนี้กันมากซึ่งส่งผลให้ชาวต่างชาติจำนวนมากนะคะให้ความชื่นชมคนไทยสังคมไทยนะคะเรามาดูกันว่าสังหวัตถุ4ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะข้อที่1ค่ะในเรื่องของคำว่าทานทานคืออะไรคะทานคือการให้หมายถึงการให้สิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งของอาหารยารักษาโรคนะคะรวมไปถึงในเรื่องของความช่วยเหลือต่างๆเช่นในช่วงเกิดโรคโควิด -19 นะคะก็ได้มีคนนำหน้ากากอนามัยไปมอบให้กับทางโรงพยาบาลต่างๆนะคะหรือว่านำไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่ขาดแคลนนะคะอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการให้ทานอย่างหนึ่งค่ะ ข้อที่2ปิยวาจาปิยวาจาคืออะไรคะก็คือการพูดด้วยถ้อยคำที่สุภาพพูดจาไพเราะนะคะพูดแต่ความจริงพูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองแล้วก็ผู้อื่นนะคะข้อนี้นะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นท่านสุนทรภู่นะคะก็ได้แต่งกลอนที่สอนเกี่ยวกับการพูดไว้ว่าเป็นมนุษย์สุดนิยมที่ลมปากจะได้ยากโหยหิวเพราะชิวหาแม้นพูดดีมีคนเขาเมตตาจะพูดจาจงพิเคราะห์ให้เหมาะความค่ะ ข้อ3ค่ะอัตถจริยานะคะก็คือการบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นนะคะการช่วยเหลือกันอย่างเช่นช่วงนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่าบุคลากรทางการแพทย์นะคะคุณหมอคุณพยาบาลก็ทำงานหนักเพื่อดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด -19 นะคะให้ปลอดภัยจากการเจ็บไข้ได้ป่วยก็ถือว่าคุณหมอเนี่ยเป็นผู้ที่บำเพ็ญประโยชน์ให้กับสังคมเช่นเดียวกันค่ะ ข้อ 4 ค่ะ สมานัตตตานะคะ คือเป็นผู้ที่มีความสม่ำเสมอ วางตัวได้เหมาะสมกับฐานะ อย่างนักเรียนนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในวัยเรียน เราควรใช้เงินอย่างประหยัดนะคะ ไม่แต่งกายตามแฟชั่นจนมากนักนะคะ และธรรมในข้อนี้ยังสอนให้เราเป็นคนที่มีจิตใจที่หนักแน่น ไม่ว่าเราจะมีฐานะยากจนร่ำรวย หรือว่าเรามีตำแหน่งหน้าที่การงานที่เจริญรุ่งเรืองมากน้อยขนาดไหนก็ตามนะคะ เพื่อนที่เราเคยคบตั้งแต่สมัยเด็กจนมาถึงปัจจุบัน เราก็ควรที่จะคบเขาไว้นะคะ ไม่ควรเอาในเรื่องของฐานะ หรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานมาเป็นตัวที่จะแบ่งแยกนะคะ ว่าเราควรที่จะคบหรือเลิกคบเขาค่ะ ทำข้อต่อไปเกี่ยวกับการทำแต่ความดีนะคะ ก็คือคฤหัสถธรรม 4 นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นหลักธรรมสำหรับฆราวาสหรือว่าผู้ที่ครองเรือนนะคะ หรือที่เราเรียกกันง่ายๆ ก็คือบุคคลธรรมดา หรือว่าบุคคลสามัญทั่วไปนั่นเองนะคะนำธรรมข้อนี้ไปยึดถือปฏิบัตินะคะ แม้แต่วัยของนักเรียนก็สามารถนำไปปฏิบัติด้วย ทั้งนี้นะคะธรรมข้อนี้ยังช่วยให้เราเนี่ยเจริญก้าวหน้า แล้วก็สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสงบสุข ฆราวาสธรรม 4 นะคะ จะประกอบไปด้วยข้อที่ 1 นะคะ สัจจะก็คือมีความซื่อสัตย์ซื่อตรง พูดแต่ความจริง พูดคำไหนคำนั้นนะคะ แล้วก็เป็นหลักธรรมที่ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็สร้างความไว้วางใจให้แก่ตัวเราเองด้วย ข้อที่ 2 ธรรมะก็คืออะไรคะ ก็คือการข่มใจของตนเอง บังคับควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ดี ไม่โกรธง่าย ไม่โมโหง่าย นอกจากนี้นะคะ ธรรมะยังหมายรวมถึงการข่มใจตนเองนะคะ ไม่ให้ทำสิ่งที่ไม่ดี เช่น เพื่อนชวนเราไปเล่นเกม แต่ตอนนี้เรายังมีการบ้านที่คุณครูได้มอบหมายให้นะคะ ผู้ที่มีธรรมะก็จะเอาเวลาไปทำอะไรคะ ไปทำการบ้านนะ ไม่ไปเล่นเกมตามคำชักชวนของเพื่อนค่ะ ข้อ 3 นะคะ จาคะ จาคะคืออะไร ก็คือการที่เรารู้จักเสียสละบริจาคหรือว่าแบ่งปันสิ่งของของตนเองให้กับผู้อื่นนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการแสดงความมีน้ำใจ แล้วก็เกื้อกูลซึ่งกันและกัน และทำให้เราเนี่ยได้รับไมตรีหรือว่าเกิดไมตรีแล้วก็ผูกน้ำใจกับผู้อื่นได้ด้วย ข้อที่ขันติคืออะไรคะ ก็คือความอดทน อดกลั้นต่อสิ่งต่างๆ ที่มีผลต่อตัวเรานะคะ ไม่ว่าเราจะเรียนมาเหนื่อยๆหรือว่าทำงานมาเหนื่อยๆนะคะ พบเจอความยากลำบาก หรือว่าความเจ็บป่วยไม่สบายของตนเองนะคะ อดทนเมื่อเราถูกผู้อื่นต่อว่าหรือว่าใช้คำไม่สุภาพนะคะ หรือว่าเวลาที่เราเจอปัญหาต่างๆ เราไม่ควรที่จะทิ้งปัญหานั้นไป อันนี้ก็คือในเรื่องของขันติค่ะ ธรรมะอีกตัวเกี่ยวกับการทำความดีนะคะ ก็คือธรรมะเกี่ยวกับเรื่องของอัฏฐะ3นะคะ อัฏฐะแปลว่าอะไรคะ แปลว่าประโยชน์หรือผลที่มุ่งหมายในการดำเนินชีวิตของเรานะคะ ไม่ว่าเราจะทำกิจใดก็ตามนะคะ เราก็มุ่งหวังที่จะทำให้เกิดประโยชน์ ซึ่งประโยชน์ที่เกิดนั้นนะคะ ในทางพระพุทธศาสนาแบ่งออกเป็น 3 ลักษณะด้วยกันก็คือ ข้อที่ 1 เราเรียกว่าอัตถะนะคะ คืออะไรคะ คือประโยชน์แห่งตน เป็นสิ่งที่เราทำแล้วหรือว่าตนเองทำแล้วเนี่ยได้ประโยชน์ ซึ่งในการดำเนินชีวิตจริงของพวกเราทุกคนนะคะ หรือว่าผู้คนทั่วไปเนี่ยก็มักจะคำนึงถึงประโยชน์ลักษณะนี้เป็นอันดับแรกอยู่แล้ว เช่น ถ้าเราทำการบ้านของเราเองนะคะ เราก็จะเข้าใจเนื้อหาที่เราเรียนได้ดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเกิดประโยชน์กับตัวเรา ประโยชน์ที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ เราก็อาจจะสามารถทำข้อสอบได้ดียิ่งขึ้น และผลการเรียนของเราก็จะดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ในเรื่องของปรัตถะซึ่งหมายถึงอะไรคะ หมายถึงประโยชน์ผู้อื่นในการทำกิจบางอย่าง เราจะต้องรู้จักการเสียสละนะคะ ไม่จำเป็นที่เราจะต้องคำนึงว่าเราได้ประโยชน์อะไรจากความคิดแบบนี้นะคะมันเป็นเรื่องของการคิดถึงส่วนรวมนะคะ เช่น การไปบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ไปปลูกต้นไม้ ช่วยทำความสะอาดถนน อย่างนี้ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนะคะ แต่สิ่งที่เราได้มาจากการที่เราทำประโยชน์ต่อผู้อื่นก็คือ เราจะเกิดความสุขทางข้อ 3 ค่ะ อุภายัตถะนะคะ ก็คือการประโยชน์ทั้งสองฝ่ายก็คือทั้งเรานะคะ แล้วก็ผู้อื่นได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ เช่นตอนนี้นะคะในบางจังหวัดเนี่ยทางราชการก็ได้สั่งปิดพื้นที่นะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 นะคะ พ่อค้าแม่ค้าบางคนที่ได้ขายของตามตลาดนะคะ ก็ได้เปลี่ยนวิธีการขายให้สั่งของทางไลน์หรือว่าทางโทรศัพท์นะคะ ทาง Facebook นะคะ ก็ได้ไปไลฟ์สดขายในราคาที่ไม่แพงนะคะ บางรายก็ขายถูกกว่าเดิม เพราะว่าไม่ต้องเสียค่าเช่าหน้าร้านนะคะ แล้วก็สามารถนำจัดส่งสินค้าถึงบ้านของผู้ซื้อได้ การขายสินค้าลักษณะแบบนี้นะคะ ทั้งผู้ขายแล้วก็ผู้ซื้อเนี่ยก็จะเกิดประโยชน์ร่วมกันนะคะ คนขายก็ขายสินค้าได้ไม่ต้องปิดร้านนะคะ ส่วนผู้ซื้อก็ได้ซื้อสินค้าในราคาที่ถูกลงนะคะ ไม่ต้องออกไปข้างนอกนะคะ ให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อ ดังนั้นการทำกิจต่างๆเนี่ยเราควรที่จะพิจารณาให้รอบคอบไม่คำนึงถึงประโยชน์ของเราอย่างเดียวนะคะ ควรจะคำนึงถึงประโยชน์ของผู้อื่นด้วย การอยู่ร่วมกันในสังคมก็จะเกิดความสงบสุขมากขึ้นค่ะ โอวาท 3ทำแต่ความดีข้อต่อไปนะคะ ก็คือการกตัญญูกตเวทีต่อชุมชนสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งการกตัญญูกตเวทีต่อชุมชนสิ่งแวดล้อมเนี่ยถือว่าเป็นการทำความดีเพื่อให้ชุมชนหรือว่าสิ่งแวดล้อมนั้นนะคะ มีความเจริญ มีความเป็นอยู่ที่ดี โดยหลักธรรมที่เรานำมาปฏิบัตินะคะ ได้แก่มงคลนะคะ ซึ่งมงคลคืออะไรคะ คือความดีงามความเจริญนะคะซึ่งเป็นหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ชี้แนะว่าผู้ใดที่ได้ปฏิบัตินะคะก็ย่อมนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองนะคะเรียกว่าเป็นมงคลชีวิตซึ่งมีอยู่ทั้งหมด38ประการด้วยกันในชั้นป .3 นะคะนักเรียนจะได้เรียนอยู่ทั้งหมด3ประการนะคะก็คืออันแรกก็คือการรู้จักให้นะคะข้อที่2ก็คือการพูดจาไพเราะและข้อที่3ก็คือการอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีค่ะ มงคลแรกที่จะศึกษากันนะคะเมื่อกี้ได้บอกไปแล้วก็คือการรู้จักให้ก็คือการรู้จักบำเพ็ญทานนะคะให้สิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งของอาหารนะคะยังรวมไปถึงในเรื่องของการให้ความรู้ความช่วยเหลือต่างๆนะคะมีหลักธรรมที่ครูพี่แอร์ได้พูดให้ฟังไปบ้างแล้วตอนต้นนะคะ ที่จะสัมพันธ์กับมงคล38ก็คือในเรื่องของทานในหลักธรรมของสังคหวัตถุ4นะคะและก็จาคะในเรื่องของหลักธรรมแล้วก็คารวสธรรม4ก็จะมีลักษณะเช่นเดียวกันค่ะ มงคลที่2ก็คือการพูดจาไพเราะหมายถึงการที่เราพูดจาสุภาพพูดสิ่งที่เป็นมงคลพูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นเรื่องจริงไม่พูดส่อเสียดผู้อื่นหลีกเลี่ยงคำพูดที่จะนำไปสู่การทะเลาะวิวาทกันนะคะแล้วก็พูดให้ถูกกาลเทศะก็คือพูดให้ถูกเวลาถูกบุคคลถูกสถานที่นะคะพูดให้เป็นปิยวาจาการมีวาจาอันเป็นที่รักนะคะปิยวาจาก็คือการมีวาจาอันเป็นที่รักตามหลักธรรมของสังคหวัตถุ4ที่เมื่อกี้ได้พูดไปแล้วนะคะมงคลข้อที่3ก็คือการอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีนะคะในทางพระพุทธศาสนาถิ่นที่อยู่ที่เหมาะสมในการพักอาศัยมีลักษณะดังนี้ข้อที่1ค่ะเป็นพื้นที่ที่ ทำไมคะอยู่สบายอยู่สบายเป็นยังไงก็คือหมายความว่ามีสิ่งแวดล้อมที่ดีไม่มีมลพิษนะคะการเดินทางไปมาสะดวกเป็นแหล่งชุมชนที่ดีไม่มีแหล่งอบายมุขอาหารการกินไม่ขาดแคลนนะคะเป็นแหล่งที่มีอาหารอุดมสมบูรณ์หาได้ง่ายและราคาไม่แพงค่ะ มีบุคคลที่ดีมีเพื่อนบ้านที่ดีเป็นสถานที่ที่มีแต่คนจิตใจโอบอ้อมอารีมีศีลธรรมอาศัยอยู่มากไม่มีโจรผู้ร้ายอาศัยอยู่นะคะหรือว่าไม่มีโจรผู้ร้ายเข้ามา ลักขโมยของในบ้านเรานะคะเป็นแหล่งธรรมะสามารถ เดินทางไปวัดได้อย่างง่ายแล้วก็สะดวกนะคะมีผู้ทรงศีลมีโรงเรียนมีแหล่งศิลปวิทยาอยู่ใกล้เคียงกับแหล่งที่พักอาศัยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการทำแต่ความดีกตัญญูกตเวทีต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมก็ถือว่าชุมชนเป็นแหล่งที่ เราอยู่อาศัยศึกษาเล่าเรียนได้ ซึ่งลักษณะของชุมชนจะเป็นแบบไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อม ถ้าสิ่งแวดล้อมดี ชุมชนของเราก็จะเป็นยังไงคะ เจริญก้าวหน้า กล่าวง่ายๆว่า ชุมชนจะเป็นแบบใดขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติที่อยู่ในชุมชนนั้นด้วย เมื่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมมีความสำคัญกับเรานะคะ เราจึงต้องมีความกตัญญูกตเวทีต่อชุมชน และก็สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราด้วยค่ะ กตัญญูแปลว่าอะไร เมื่อกี้กล่าวมาตั้งเยอะแยะแล้ว กตัญญูแปลว่า รู้คุณต่อสิ่งหรือบุคคลที่มีพระคุณแก่เรา กตเวทีแปลว่า การตอบแทนสิ่งที่มีอยู่หรือบุคคลที่มีพระคุณแก่เรา หลักธรรมในข้อนี้นะคะ จะสอนให้เรารู้ว่าชุมชนและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นสิ่งที่ เป็นยังไงคะ มีคุณแก่เรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ทางตรงหรือว่าทางอ้อม เราก็ควรที่จะรู้จักกตัญญูขณะเดียวกันก็ต้องมีความกตเวทีด้วย ก็คือต้องรู้จักตอบแทนชุมชนนะคะ แล้วก็ตอบแทนสิ่งแวดล้อมด้วยการทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมค่ะ ตัวอย่างการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อชุมชนก็คือ เช่น ดูแลรักษาความสะอาดของชุมชนที่เราอยู่นะคะ ดูแลรักษาสาธารณสมบัติของชุมชน แล้วก็ไม่สร้างความเสื่อมเสียช่วยรักษาชื่อเสียงของชุมชนที่เราอาศัยอยู่ การแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้าง เช่น รักษาสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ให้สะอาด ช่วยการปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชนเรานะคะ ไม่ทำลายแล้วก็ใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างประหยัดค่ะ โอวาท 3ทำแต่ความดีข้อสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ ก็คือทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นะคะ พระพุทธศาสนานะคะ สอนให้พุทธศาสนิกชนเนี่ยทำจิตใจของตนเองให้บริสุทธิ์นะคะ คนที่มีจิตใจบริสุทธิ์หน้าตาจะ ดูอ่อนโยนนะคะ ดู มีความเมตตากรุณาน่าคบหานะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ตามนะคะ ก็มักจะประสบความสำเร็จได้โดยง่ายนะคะ ซึ่งพระพุทธศาสนาก็ได้แนะนำวิธีการทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ เพื่อบรรลุหลักธรรมโอวาท 3นะคะ ด้วยการ บริหารจิตนะคะ ด้วยการปฏิบัติดังนี้ค่ะ การทำสมาธินะคะ เป็นการฝึกควบคุมจิตใจนะคะ ให้จดจ่อกับสิ่งใดกับสิ่งหนึ่งได้นานๆ เช่น จดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าออกเวลาที่เรานั่งสมาธิเราก็หายใจเข้าว่าไงคะพุทหายใจออกว่าโธนะคะ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของการเจริญสติ เป็นการฝึกให้รับรู้นึกได้ ระลึกได้นะคะไม่เผลอนะคะรู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ในขณะนั้นนะคะจิตใจเราเป็นยังไงคะจะได้ไม่วอกแวกนะคะทำให้เราเนี่ยรู้สึกตัวอยู่ตลอดซึ่งผู้ที่มีสติจะกระทำสิ่งต่างๆได้ดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานนะคะการเรียนหนังสือหรือแม้กระทั่งการอ่านหนังสือซึ่งการทำสมาธิแล้วก็เจริญสติเนี่ยจะต้องลงมือฝึกฝนนะคะถึงจะปฏิบัติได้จริงๆแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องก็จะเกิดผลดีกับตนเองค่ะ สรุปนะคะหลักธรรมโอวาท 3ที่เราเรียนมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะคะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ประกอบไปด้วยในเรื่องของการละเว้นการทำความชั่ว ทำแต่ความดี ทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นะคะซึ่งถือว่าเป็นแก่นเป็นหัวใจทำให้พุทธศาสนิกชนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายแต่การที่เราจะบรรลุหลักธรรมโอวาท 3นะคะจำเป็นที่เราจะต้องอาศัยหลักธรรมอื่นๆเนี่ยเข้ามาช่วยเสริมนะคะซึ่งมีอยู่มากมายหลายหลักธรรมเลยอย่างที่ครูพี่แอร์ได้กล่าวมาตั้งแต่ต้นนะคะอย่างเช่นอะไรบ้าง ละเว้นการทำความชั่วนะคะซึ่งถือว่าเป็นแนวทางปฏิบัติและเราก็ควรจะปฏิบัติตนให้เป็นผู้ที่ มีเบญจศีลหรือว่าเป็นผู้ที่มีศีลห้าจบไปแล้วนะคะสำหรับธรรมที่เกี่ยวกับโอวาท 3นะคะ ครูพี่แอร์ก็มีกิจกรรมทำเพลินมาฝากเด็กๆเหมือนเช่นเคยนะคะมีให้นักเรียนตอบคำถามด้วยกันทั้งหมด2ข้อด้วยกันข้อแรกนักเรียนปฏิบัติตามโอวาทของพระพุทธเจ้าอย่างไรบ้างพร้อมยกตัวอย่างประกอบนะคะข้อที่2ในวัยของนักเรียนเองสามารถกระทำความดีได้ด้วยวิธีใดบ้างและความดีนั้นตรงกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาข้อไหนนะคะก่อนจากกันนะคะครูพี่แอร์ก็มีคำสอนของพระมหาสมปองมาฝาก จงมองโลกในแง่ดีจะมีความสุขเข้ามาในชีวิตคนมองโลกในแง่ร้ายจะมีความทุกข์เข้ามาในชีวิตอย่าลืมนะคะเด็กๆนำโอวาท 3ที่ครูพี่แอร์ได้สอนไปในวันนี้ไปปฏิบัติแล้วก็ปรับใช้ในชีวิตประจำวันด้วยเพื่อที่เราจะได้อยู่ร่วมกันกับคนในสังคมอย่างมีความสุขค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education